สวัสดีครับ วันนี้นะครับจะมาสอนการล้างแก้วไวน์นะครับ จริงๆอะแก้วไวน์ครับ ถ้าทรงนี้นะครับ มันจะเป็นทรงที่เป็นกระป๋อและเนื้อจริงๆอะค่อนข้างบาง แป้นข้างล่างนะครับ ค่อนข้างใหญ่ สิ่งที่เจอกันประจำเลย ห้ามล้างตอนเมาเด็ดขาดเลยครับเพราะว่ามือมันจะแกว่งแกว่งแกว่งมีโอกาสที่ทำให้แตกนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่นะประสบการณ์ที่ผมอะล้างแก้วไวน์แตกก็คือจับตรงนี้เลยครับ แล้วก็ล้วงล้วงล้วงเข้าไปจนตรงเนี้ยมันบอบบางแล้วมันก็หักไปเลยครับ วิธีการล้างนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ เราอะต้องมีอุปกรณ์ต้องซื้ออุปกรณ์มาเลยคล้ายๆฟองน้ำแบบเนี้ยที่เป็นลักษณะการล้างขวดนะครับ หรือว่าฟองน้ำที่เป็นลักษณะที่มันไปข้างล่างได้อะครับ ที่มันล้วงลงเข้าไปในกระบอกตรงนี้ได้คือแบบไหนก็ได้นะครับ เพื่อล้วงไปเนาะซึ่งมันก็จะมีขั้นตอนการล้างง่ายๆที่ที่ลดความเสี่ยงในการที่จะล้างแก้วไวน์ขั้นตอนแรกครับ สิ่งที่ทำนะครับ เอามือครับจับที่กระเป๋อแก้วไวน์อย่างนี้เลยครับ จับให้แน่น แล้วมันจะลื่นหน่อยนะครับ ถ้าโดนถ้าโดนน้ำยาล้างจานอ่ะ จับอย่างเงี้ยครับ จับให้แน่น ๆ เลยครับ จับเสร็จปุ๊บ เราเอาน้ำยาล้างจานอ่ะใส่ไปตรงนี้ครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ถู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 ไปแบบนี้ครับ ขึ้นลงหนึ่งรอบ ขึ้นลงหนึ่งรอบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยครับ จับพยายามจับที่กระเป๋อนะครับ เพราะว่าถ้าสมมติเราจับตรงก้านนะครับ ก้านจะรับแรงแล้วเวลาเราดันอย่างเงี้ยครับ ดัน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 อ่ะมีโอกาสทำให้ตรงเนี้ยหักได้เลยครับ ผมหักเพราะวิธีเนี้ยมาหลายครั้งแล้วเนาะ เสร็จปุ๊บตรงขอบนะครับ จะเป็นส่วนที่จะทำให้สกปรกง่ายที่สุด เราก็เนี้ยครับถูขอบตรงที่ขอบปากแก้วไวน์ครับ ถูหนึ่งรอบ อันนี้คือวิธีการทำแล้วต่อมาด้านในแล้วใช่ไหมครับ ขอบแล้วคราวนี้ด้านนอกครับ ถูไปอย่างเงี้ยครับ พยายามจับจับที่ขอบไปเรื่อยๆเลยครับ แล้วก็ถูถูถูครบหนึ่งรอบนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่เราทำคือเราจับที่ก้านนะครับ เอามือจับแบบนี้ แล้วเราก็ถูครับ หมุนเอา แล้วก็ถู ถู ถูนะครับ ก็ต่อมาจับที่แป้นนะครับ อันนี้ระวังนะครับ มันจะว่าจะแกว่งโดน เราก็ทำแบบถูแบบนี้ก็ได้ครับ ค่อยๆถูไป จับให้มันถนัดนะครับ ระวังหลุดมือที่สำคัญ โอกาสหลุดมือง่ายมากเลยครับ อันนี้ก็คือเสร็จละ เสร็จแล้วก็คือค่อยๆล้างครับ ล้างไปเรื่อยๆ ล้างนะครับ ตอนก่อนที่จะล้างอ่ะ ถ้ามันยังมีน้ำยาล้างจานอยู่อ่ะ มันจะลื่นมากเลยครับ เราก็พยายามแบบล้างน้ำยาล้างจานออกไปออกออกให้หมดก่อน พยายามลูบเบาๆเบาๆครับ ถนอมที่สุดนะครับ จริงๆแก้วอ่ะ ยิ่งยิ่งราคาแพงอ่ะ แก้วค่อนข้างเบา เบาแล้วเพราะว่ามันจะค่อนข้างบางเนาะ พอมันบางเสร็จปุ๊บเนี่ย ความแข็งแรงมันก็จะน้อยลงกว่าปกติ เนี่ยครับล้างเวลาเราจับเราพยายามจับแบบ ที่ตัวกระเป๋อมันนะครับ จะแข็งแรงที่สุด แล้วแล้วมันก็อาจจะมีน้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ เนี่ยครับ อย่าใส่น้ำเยอะเกินไปนะครับเพราะยิ่งน้ำเยอะหมายความว่าอะไรครับ เนี่ย น้ำเยอะคืออะไร เวลาเราแกว่งอะครับ เนี่ย ถ้าน้ำเยอะอะครับ ลองดูครับ มันจะหนักมากเลยครับ มือจะควบคุมไม่ไหวแล้วโอกาสที่เราจะบิดอะทำให้ตรงเนี้ยเกิดการหักหรือการแคลกออกมาได้นะครับ ก็เลยคือเราจะค่อยๆระวังล้างน้ำให้ดีครับ แล้วต่อไปพอล้างเสร็จนะครับ แล้วเราก็จะใช้ผ้าเช็ด ผ้าเช็ดแก้วออกมา อันนี้คือวิธีการล้างง่ายๆนะครับ พยายามดูครับ บางทีคือถ้าดูตรงเนี้ยเราส่องดูเราอาจจะแบบไม่ค่อยเห็นมากนะ แต่ว่าถ้าล้างเสร็จแล้วเราก็จะมาดู ถ้าให้ดีครับ จะมีผ้าเช็ด จริงๆผ้าเช็ดเคยสั่งมาแล้วครับ แต่ว่ายังไม่มา พอผ้าเช็ดแล้วครับ เวลาพอมันแห้งเสร็จปุ๊บครับ คราบน้ำที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มันเกาะจะไม่เป็นวง จะสวยงามมาพร้อมใช้งานมากกว่า ครับสำหรับวันนี้นะครับ การแนะนำ การล้างล้างแก้วไวน์นะครับ ก็จะเสร็จแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของพ่อกับลูกซะส่วนใหญ่นะครับ ที่ทำกิจกรรมร่วมกัน แต่อันนี้คุณพ่อมาเป็นกิจกรรมพิเศษของคุณพ่อที่เอามาแนะนำให้เพื่อนๆได้ฟังนะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ภาษาด้วยนะครับ ครับผมขอบคุณครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายลาไปก่อน